ตัวนี้เป็น Topsolid ตัวนั้นเป็นวีเนีย ตัวนี้ย่านเสียงกลางออกเยอะกว่า เดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> ตัวนี้อ่า ตัวนี้สว่าง ตัวนี้สองออกอ่าเสียงมันจะออกสว่างกว่า อันนี้เนื้อเสียงดิบ อารมณ์เดียวเหมือนในเล่นพวก Cat Eye โอเคก็ประมาณนี้แหละ